อีกส่วนหนึ่งผมว่ามันเป็นเรื่องของความคาดหวังนะที่ หลายคนจริงๆผมว่าเป็นคนที่เก่งแหละนะครับแต่พอเราคาดหวังมากเกินไปเช่นเรียกเงินเดือนสูงๆเลยนะครับด้วยสถานการณ์แบบนี้บรรดาเจ้านายเขาอยากกดอยู่แล้วนะครับสมมุติมันปกติเดี๋ยวนี้มันจะมีบอกใช่ไหมครับว่า ความคาดหวังของเงินเดือน อ่าประมาณสักเท่าไหร่นะครับจริงๆผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะมีเทคนิค ในการเขียนหรืออะไรยังไงหรือต้องต้องคิดยังไงถึงจะเหมาะนะครับกับการที่ที่จะเขียนลงในเรซูเม่ว่านั่นคือความคาดหวังของเงินเดือนนะครับให้มัน ไม่มากเกินไปแต่มันก็ไม่น้อยเกินไปนะผมไม่รู้เทคนิคจริงๆอันนี้อันนี้ไม่รู้นะครับเอ่อแต่ว่าตอนนั้นสมัยที่ผมสมัครงานใหม่ๆ ซึ่งนานแล้วนะครับก็ ก็เคยเขียนไปเหมือนกันแต่ตอนนั้นก็คือจะสอบถาม เพื่อนๆพี่ๆที่อยู่ในวงการว่าประมาณเนี้ยพอไหวไหมนะครับแล้วก็เอาค่าเฉลี่ยไป ไม่กล้าเรียกเยอะ คือถามว่าอยากได้เยอะไหมมันก็อยากได้เยอะเป็นเรื่องธรรมดานะเพียงแต่ว่ามันก็ เราก็กลัวเขาไม่รับไง <laughs> หรืออีกนัยยะหนึ่งเกิดรับขึ้นมาเนี่ยนั่นแปลว่า expectation ความคาดหวังของเจ้านายที่เราจะเข้าไปทำงานด้วยเนี่ยเขาก็ค่อนข้างจะสูงด้วยงั้นผมก็ผมก็เอาเป็นค่าเฉลี่ยไปในช่วงนั้นนะครับโอเคก็ได้ทำงานมานั่นก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าที่ได้ยิน feedback มาจากหลายๆบริษัทละกันที่เป็นเพื่อนๆกันเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้น้องๆก็เรียกมาค่อนข้างสูง ผมก็ไปถามน้องๆเหมือนกันว่าเออทำไมน้องๆหลายคนถึงถึงต้องเรียกสูงขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเราอาจจะยังไม่ได้มีประสบการณ์อะไรมากมายขนาดนั้นเราต้องเรียกสูงขนาดนั้นเชียวหรือนะครับเขาบอกว่า เหตุผลที่มันต้องเรียกสูงขนาดนั้นเพราะว่ามันเป็นเรื่องของค่าครองชีพที่มันแพงด้วยนะครับแล้วก็ไลฟ์สไตล์นี่ผมว่าสำคัญ นะครับคือมันว่าไม่ได้เพราะในยุคสมัยนี้เนี่ยมันก็มี สิ่งที่เขาต้องใช้ชีวิตอะนะต้องซื้อนู่นต้องไปท่องเที่ยวต้องอะไรว่านไปสมัยมันมันเปลี่ยนแปลงไปนะครับเพราะฉะนั้นพอเป็นภาพแบบนี้นั่นแปลว่าค่าใช้จ่ายส่วนตัวต้นทุนชีวิตมันก็ค่อนข้างจะสูงขึ้นมาพอต้นทุนชีวิตสูงเขาต้องไปหาเงินหารายได้ จากหลายๆอาชีพที่มันให้เงินเดือนที่สูงกว่านั้นอีกเพื่อให้มัน cover กับค่าใช้จ่ายของเขานั่นก็แปลว่าเขาเลยต้องเรียกสูงพอเรียกสูงมากปั๊บก็เหมือนเดิมครับวนลูปเลยนะเจ้านายก็ อาจจะไม่รับตั้งแต่ตอนแรกหรือถ้ารับไปแล้วก็คือความคาดหวังสูงมากนะครับว่าโหยน้องคนนี้มันต้องเทพแน่ๆ